ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 52 โกยทุกความสำเร็จนักอ่านทะลักเป้า 1.3 ล้านคน ตลอดการจัดงาน 12 วัน ดันยอดขายทะลุ 400 ล้านบาท สวนทางเศรษฐกิจทรุด นิยายวาย การ์ตูน แชมป์ขายดีต่อเนื่อง ด้านสมาคมผู้จัดพิมพ์ สุดปลื้มเวที Bangkok Rights Fair เจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์ครั้งแรกในไทย ผลสำเร็จระดับสูง ยอดขายยอดซื้อสะพัดกว่า 351 ล้านบาท ไต้หวันเปย์หนัก ชิงนิยายวาย ดันนักเขียนไทย ตีตลาดหนังสือโลก
ยอดคนเข้างานเนี่ย1,500,000 คนนะครับ ครับงานในครั้งนี้เนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จ เป็นอันมากเอามากๆนะครับ อีกหนึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะฮะก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการซื้อขายลิขสิทธิ์เกิดขึ้นนะฮะในงานนี้นะครับ มีทั้งหมด 14 ประเทศนะครับแล้วก็ 53 สำนัก34 35 สำนักพิมพ์นะครับจากต่างประเทศที่มาร่วมเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์นะครับ กับสำนักพิมพ์ไทยอีก 53 สำนักพิมพ์นะครับ ครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็ ในครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะต่อยอด จากที่ทำในครั้งนี้นะฮะก็ จะทำไปต่อเนื่องนะครับ ในครั้งนี้เนี่ย ทางผมเองและคณะกรรมการของสมาคมนะครับผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยก็ขอขอบคุณนักอ่านสิงห์นักอ่านทั้งหมดนะครับที่ยังรักในหนังสือนะฮะให้การสนับสนุนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อหนังสือในงานนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนักอ่านทุกท่านนะครับสิงห์นักอ่านทุกท่านเนี่ยก็ ในครั้งหน้าเนี่ยขอให้การสนับสนุนเป็นเช่นนี้เหมือนเดิมนะครับ ครับที่ขายดีที่สรุปมาแล้วนะครับก็จะเป็นหนังสือแนวนวนิยายและวรรณกรรมนะครับอยู่ที่ 38% นะฮะหนังสืออันดับ2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มการ์ตูนมังงะและไลท์โนเวลนะครับอยู่ที่ 21% นะฮะแล้วก็อันดับ3เนี่ยก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ How to นะครับอยู่ที่ 18% ครับและอันดับ4ก็จะเป็นหนังสือคู่มือนะครับเตรียมสอบนะครับอยู่ที่ 18% ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพนะครับที่ มาแรงแซงโหราศาสตร์ในครั้งก่อนนะครับเนี่ย 13% นะครับ ครับผม ครับ
ตัวลิขสิทธิ์ครับการซื้อขายนี่
ครับ
ประเทศไหนอะไรยังไงบ้างครับผม
ประเทศที่มาเยอะที่สุดนะครับ ก็จะมีประเทศจีนกับประเทศไต้หวันนะครับ ที่ซื้อขายลิขสิทธิ์ไอ้หนังสือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นหนังสือแนวนิยายวายนะครับ ใน section ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเกี่ยวกับด้านซื้อขายลิขสิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณดวงพร สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะครับครับ
ค่ะในส่วนนี้
ค่ะสำหรับในส่วนของการซื้อขายลิขสิทธิ์หนังสือนะคะ ในครั้งนี้ค่ะเราเป็นการจัดงานครั้งแรกของ Bangkok Rights Fair นะคะซึ่งมีประเทศเข้าร่วมทั้งหมด 14 ประเทศ แต่ว่าต้องเรียนทุกท่านก่อนว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องการมูลค่าในการซื้อขาย เพราะว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นที่เริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ประมาณ 40 ล้านบาทนะคะสำหรับงานที่เพิ่งจบไปวันที่ 28 ถึง 30 แต่ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือเราจัดและมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 14 ประเทศ ซึ่งมันเป็นเหมือนการเรา showcase ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีลิขสิทธิ์ที่มีคุณภาพ ต่างชาติสนใจ อันนี้คือวงการหนังสือไทยสามารถกระโดดเข้ามาในวงการลิขสิทธิ์ระหว่างประเทศได้แล้วนะคะ เมื่อก่อนเราไม่เคยไปขายลิขสิทธิ์เลย เรามีแต่ซื้ออย่างเดียว สำหรับ ถามว่าซื้อลิขสิทธิ์ไปทำอะไร บางท่านอาจจะคิดว่าเอาไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าเขาสามารถซื้อพล็อตเรื่องได้ ไม่ได้ซื้อทั้งเรื่องนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์พล็อตเรื่อง ไปทำซีรีส์ ไปเขียนบทละคร ซื้อตัวการ์ตูนจากนักวาด ซื้อลายเส้น ซื้อคือทั้งหมดเนี่ยสามารถขายเป็นลิขสิทธิ์ไปต่างชาติให้ไปพัฒนาต่อได้ค่ะ
มองแนวโน้มการขายลิขสิทธิ์ไปต่างประเทศของไทยในอนาคตเป็นยังไงคะ
คือในปีนี้ค่ะมองว่าไต้หวันเนี่ยสนใจงานของไทยมากประมาณ 50% เนี่ยมาจากไต้หวันนะคะผู้ซื้อ เกาหลีเนี่ยปกติเราเคยซื้อจากเขาอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ขาย และแนวโน้มในการขายลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเนี่ยมองว่าจะโตขึ้นทุกปี ปีหนึ่งคาดไว้ว่าไม่ต่ำกว่า 20% ค่ะ
นายกคะอยากถามถึงงานวิจัยใหม่ที่บอกว่าคนไทยอ่านหนังสือ
อ๋อครับครับ ก็เดี๋ยว ขอคุณ
ครับผม ยังไงนะครับ
ครับงานวิจัย
เอาได้ ครับ ก็ทางสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ทำงานวิจัยร่วมกับคณะ จิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ เราค้นพบว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอ่านหนังสือกัน113 นาที ต่อวันนะครับหรือเกือบ2 ชั่วโมงต่อวันซึ่ง เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเป็นการอ่านอย่างหนึ่งแล้วก็การอ่านที่นับมาตรงนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ในหนังสืออย่างเดียวเหมือนในอดีตอีกแล้ว ฉะนั้น สิ่งนี้ น่าจะเป็นข้อชัดเจนเลยว่าเราไม่ได้อ่านแค่8 บรรทัดต่อปีอีกต่อไป เราอ่านเยอะกว่านั้นมากๆก็คือ2 ชั่วโมงต่อวัน ในขณะเดียวกันข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเราเคยคิดว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยจะอ่านอีบุ๊กมากกว่าแต่กลับกันเลยครับกลายเป็นว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ย ผู้ใหญ่ต่างหากที่อ่านอีบุ๊กมากกว่าด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการขยายตัวหนังสือในอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเข้ากับผู้ใหญ่มากกว่าหลายคนสายตายาวทำให้อ่านยาก ในขณะเดียวกันเด็กๆต่างหากครับที่อ่านหนังสือมากกว่า หลายคนต้องการออกจากจอ ในยุคแบบนี้เขาก็เลยตามหาอะไรสักอย่างที่เขาจะ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น และนั่นก็คือหนังสือที่เป็นรูปเล่มครับผม
และหนังสือ อ่าน มากกว่า
มากกว่าเป็นประเภทไหน ในแต่ละวัยเลยเนาะแต่ละวัยเนี่ยเราพบว่าแน่นอนเป็นเด็กเนี่ย เรายังค้นพบว่าข้อมูลเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นหนังสือเรียน เด็กๆแต่โตขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนทราบดีน่าจะเป็น หนังสือ How to การพัฒนาตัวเอง เป็นหนังสือที่ถือว่าเป็นขั้นต้นของการต่อยอดไปสู่วรรณกรรมต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่าอาจจะมีการเติบโตใน ตัวเลขหนังสือที่หลากหลายมากขึ้นแต่ว่าเราเห็นว่าการอ่านเนี่ยได้เปลี่ยนโฉมไปแล้วอย่างสิ้นเชิงครับตอนนี้ครับ
โอเคครับให้ท่านนายกปิดท้ายด้วยการฝาก
ครับ ครับ
สัปดาห์หนังสือในอนาคตข้างหน้าครับผม
ครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ช่วยกันออกข่าวตั้งตลอด 12 วันนี้นะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านงานหนังสือนี้ก็ไม่เกิดนะครับในครั้งหน้าเนี่ยก็ เราจะจัดงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ในเดือนตุลาคมนะครับวันที่ 10 ถึง 20 ก็ขอให้มาพบกันนะครับแล้วก็ ให้ทางสื่อมวลชนเองก็ช่วยกันสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ